สวัสดีคุณผู้ชมนะครับกับรายการเม้าท์มอยเกมตามใจฉันกับช่วงเกมย้อนอดีตนะครับเกมย้อนอดีตในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเกม Rockman the Power Battle และ Rockman 2 The Power Fighters กันนะครับผมถ้าเป็นชื่อเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับนี่ฮะ Mega Man The Power Battle และ Mega Man 2 The Power Fighters นะครับแต่ว่าเอาจริงๆคลิปนี้นะครับผมไม่ได้มาพูดถึงเวอร์ชัน arcade นะครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วผมเชื่อว่าคุณผู้ชมคงทราบดีนะครับว่าเวอร์ชัน arcade เป็นอย่างไรนะครับผมเสร็จแล้วทีนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกม Rockman the Power Battle แล้วก็ Rockman 2 The Power Fighter บนเครื่องนี้ครับผมไปชมกันเลย นี่คุณผู้ชมครับมันคือเกมนี้จ้าตามที่คุณผู้ชมเห็นเลยครับกับไอคอน ロックマン バトル and Fighters นะครับหรือ Rockman Battle and Fighters นะครับถ้าเป็นเวอร์ชันอเมริกาจะชื่อ Mega Man Battle and Fighters ครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึงประวัติของเกมนี้กันก่อนนะครับผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะมองข้ามไปนะครับว่าเฮ้ยมันมี Rockman ตัวนี้ด้วยเหรอเนี่ย สำหรับเกม Rockman Battle and Fighters ออกครั้งแรกในปี 2000 บนเครื่อง Neo Geo Pocket นะครับผมคุณผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกครับจริงๆฮะ Rockman ตัวนี้นะครับลง Neo Geo Pocket เมื่อปี 2000 จ้า ซึ่งเป็นการนำเอา Rockman the Power Battle และ Rockman 2 The Power Fighters ที่ผมได้เกริ่นคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี่แหละครับมารวมอยู่ในตลับเดียวในเครื่อง Neo Geo Pocket นี่แหละครับผม ประมาณนี้ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาเข้าเกมกันเลยจ้าสำหรับ Rockman Battle and Fighters หรือ Mega Man Battle and Fighters ว่าตัวเกมเป็นอย่างไรกันนะครับ
ロックマンバトル&ファイターズ。
นี่ฮะตอนนี้เราเข้าเกมแล้วจ้า Rockman Battle and Fighters เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีโหมดอะไรกันบ้างในเกม Rockman Battle and Fighters นะครับโหมดแรกตัวอักษรสีแดงก็คือ Title Select ซึ่งก็คือคุณผู้ชมสามารถเลือกได้ว่าคุณผู้ชมจะเล่น Rockman the Power Battle หรือ Rockman 2 The Power Fighters ได้นะครับผมต่อมานะครับก็คือ Database นะครับ Database หรือ Database นั่นเองซึ่งก็คือจะเป็นการบอกโปรไฟล์ว่า บอสที่เราเจอกันที่มาจาก Rockman 1-7 เนี่ยแต่ละตัวมีรายละเอียดอะไรบ้างนู่นนั่นนี่อะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคครับต่อมานะครับเราขอข้ามไปที่ Option กันก่อนนะครับนี่ที่ Option นะครับก็จะมีปรับระดับความยากของเกมปรับเวลาแล้วก็ปรับปุ่มว่าปุ่มไหนจะเป็นปุ่มยิงปุ่มไหนเป็นปุ่มกระโดดอะไรประมาณนี้แล้วก็มี Sound Test ด้วยครับผมส่วนอันนี้ก็คือ Auto Power Off นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรผมขออนุญาตผ่านละกันนะครับผมโอเคส่วนอันนี้นะครับก็คือเป็นการลบเซฟเกมทั้งหมดในตลับนะครับโอเค ส่วนโหมดเซอร์ชินนะครับก็คือเอาง่ายๆครับเป็นการเล่นด้วยกัน 2 คนครับผมเล่นด้วยกัน 2 คนเนี่ยผมคิดว่าในสมัย Neo Geo Pocket น่าจะใช้วิธีนี้มั้งครับเพราะว่าผมไม่ค่อยรู้ข้อมูลเรื่อง การลิงก์กันเท่าไหร่นะครับคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าคุณผู้ชมคงทราบว่าเกมบอยอ่ะแน่นอนว่าเราสามารถใช้สายลิงก์ต่อกันแล้วก็เล่นด้วยกัน 2 คนได้นึกออกไหมครับแต่กรณีของ Neo Geo Pocket เนี่ยอันนี้ด้วยความเคารพนะว่าผมไม่มีข้อมูลเลยว่า Neo Geo Pocket เนี่ยเวลาเล่นเกมด้วยกัน 2 คนเนี่ยเขาใช้แบบ wireless หรือว่ามันต้องใช้สายลิงก์อีกทีนะครับแต่เอาเป็นว่าผมบอกอย่างนี้ละกันว่ามันเป็นโหมดที่เล่นด้วยกัน 2 คนนะครับผมก็คือ ผมและเพื่อน ต้องมีเครื่อง Neo Geo Pocket เหมือนกันแล้วก็มีตลับเกมนี้ด้วยนะและทีนี้ครับเราก็มาลิงก์ กันปุ๊บโอเคเราก็ไปเล่น Rockman ภาคนั้นๆด้วยกัน 2 คนเลยก็คือเราเล่น 2 คนไปปราบบอสด้วยกันนั่นแหละครับคือใน arcade เนี่ยอย่างที่หลายคนทราบดีว่าเราสามารถเล่นด้วยกัน 2 คนได้แล้วก็ไปปราบบอสตัวนั้นๆนะครับผม ก็ประมาณนี้ละกันฮะสำหรับ รายละเอียดโหมดซูชินครับว่าเป็นอย่างไรนะฮะถ้าตรงนี้มีข้อผิดพลาดประการใดๆก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับโหมดนี้นะฮะโอเค เอาละครับเดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยฮะขอเริ่มจาก Power Battle กันก่อนนะครับก็เหมือนเดิมครับพอเข้าไปปุ๊บก็จะมีให้เลือกว่าจะเลือกเป็น Rockman Blue หรือ Forte นะครับผม นี่ฮะผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอเลือก Rockman ละกันแล้วก็เหมือนเดิมครับว่าคุณผู้ชมสามารถเลือกได้ว่าจะเล่น Rockman 1-2 Rockman 3-6 หรือ Rockman 7 เลยและทีนี้มันไม่ธรรมดาตรงที่ว่า ถ้าใน arcade เนี่ยมันมีบอกแค่ Rockman 1 2 3 6 7 แต่ไม่มีบอกว่าเราจะเจอบอสตัวใดบ้างนะครับแต่เวอร์ชันนี้เรียกได้ว่า spoil เลยครับว่าเราจะเจอบอสตัวใดบ้างทั้ง 6 ตัวนะครับผม เดี๋ยวเริ่มต้นนะครับผมลองเอา Rockman 1 2 ก่อนนะครับ เนี่ยเหมือนเดิมครับก็จะมีเลือกว่าเราจะกดไปที่ฉากไหนนี่ฮะผมกดเลือกไปที่ฉากนี้ก่อนฮะเจอกัฟแมนฮะ นี่ฮะแล้วก็กดโจมตีเลยครับผมนี่ไปครับ อุ้ยอันนี้หลบพลาดนะไม่เป็นไรโอเคเอาใหม่ใหม่ เนี่ยแล้วก็เหมือนเดิมครับนี่กดเกาะกำแพงได้เหมือนใน arcade เลยคุณผู้ชม อุ้ยปาหินมาเลยแฮะนี่ โอเคฮะ เตะเรียบร้อยจ้า แล้วก็เหมือนเดิมครับพอชนะปุ๊บ เนี่ยมันก็จะมีคะแนนแล้วก็มันจะเติมพลังให้เองเลยครับประมาณนี้ฮะแล้วก็ได้อาวุธพิเศษ เสร็จแล้วทีนี้ครับก็เหมือนเดิมฮะเราก็เลือกฉากต่อไปที่เราจะลุยพอเราลุยครบ6ตัวนะครับเราก็จะไปลุยกับดร.ไวลี่ได้เลยครับผม ก็ประมาณนี้ละกันนะครับว่าตัวเกมภาค1เป็นอย่างไรนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลุยภาค 2 กันนะครับผมนี่ฮะไปกันเลยจ้า เสร็จแล้วทีนี้อย่างที่หลายคนทราบดีกันนะครับว่านี่มีดูโอมาให้เล่นด้วยนะครับ แต่ผมขออนุญาตเอาฟอร์เต้บ้างนะครับผมนี่แล้วก็เหมือนเดิมครับว่าเราจะไปเล่นคอร์สตัวไหนนะครับผมมันจะมี3คอร์สเหมือนกับใน arcade เลยผมขอเลือกคอร์สช่วยโลละกันเนาะนี่แล้วเหมือนเดิมครับว่าเราจะเลือกบอสตัวไหนก่อนนะครับ เพื่อที่จะไปสู้กับมันเนาะเสร็จแล้วทีนี้ครับเดี๋ยวผมลองเอานี่ละกันอิเล็กแมนฮะนี่ อันนี้ไปอย่างเร็วเลยครับคุณผู้ชม นี่ฮะเดี๋ยวผมสู้ไปเรื่อยๆแล้วครับ อุ้ย อันนี้เล่นเอาขำๆละกันนะครับผม นี่ฮะเอาประมาณนี้ฮะเนี่ยตอนตายเหมือนกันเลยครับแล้วก็นี่มีของลงมาครับนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้ฮะ เอาประมาณนี้ละกันครับสำหรับภาค2ฮะ โอเคก่อนที่ผมจะไปรีวิวหลังเล่นนะครับขออธิบายสั้นๆตรงนี้ละกันนะครับจะบอกคุณผู้ชมว่า เวลาคุณผู้ชมซื้อเกมของ Neo Geo Pocket เกมใดก็ตามบนเครื่อง Nintendo Switch หรือบน Steam นะครับถ้าคุณผู้ชมไปกดปุ่มปุ่มหนึ่งนะครับในกรณีเนี้ย ถ้าเป็น Nintendo Switch นะครับจะกดปุ่มลบมันจะเป็นปุ่ม Power ของเครื่อง Neo Geo Pocket นี่แหละครับพอกดมาปุ๊บนะครับนี่ฮะมันก็จะมี 5 คำสั่งแบบนี้ครับผมสรุปสั้นๆเลยนะครับก็คือมันจะมีปุ่ม Reset ซึ่ง Reset นี้จะมี 2 แบบก็คือReset Game แล้วก็Reset Factory เครื่อง Neo Geo Pocket นะครับผมส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นการปรับปุ่มว่าจะให้ผมกดปุ่ม Neo Geo Pocket นั้นๆเนี่ย กดปุ่มใดก็คือแบบว่าสมมุติว่าเรามี controller อันนึงอยู่นะครับก็แล้วแต่เลยครับว่า controller นั้นๆเนี่ยจะให้กดปุ่ม A ปุ่ม B ปุ่ม Option ปุ่ม Power เนี่ยเป็นปุ่มอะไรอะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องลองไปตั้งค่าเอาเองอะไรอย่างนี้นะครับต่อมานะครับก็คือ Display ครับผมนี่ Display เนี่ยก็คุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนฟิลเตอร์ของเกมได้นะครับผมนี่คือการเปลี่ยนฟิลเตอร์แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมกดซ้ายขวานะครับมันจะเป็นการเปลี่ยนนี่สีเครื่องของ Neo Geo Pocket ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมแบบไม่อยากเอาสีเครื่อง Neo Geo Pocket นะครับนี่เป็นจอเดี่ยวแบบนี้ได้เลยครับผมและนอกจากนี้นะครับถ้าคิดว่าเฮ้ยดูแล้วจอมันเล็กไปอ่ะเราสามารถซูมแบบนี้ได้เลยนะครับผม สำหรับส่วนของ Display นะครับอุ้ย ส่วนตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นคู่มือครับผมคุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูได้ว่าวิธีการเล่นเกมนั้นๆของ Neo Geo Pocket Color เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่า มันจะมีคู่มือเป็นภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่านะครับ แต่ว่าในกรณีผมเนี่ยฮะคู่มือมันเป็นภาษาอังกฤษเอาประมาณนี้ละกันนะครับ ว่าโหมดนี้คือเป็นการดูคู่มือของเกมนี้นะครับ ดูวิธีการเล่นอะไรนู่นนั่นนี่ ส่วนอันนี้นะครับก็คือจะเป็นโหมดกอครับผม โหมดกอคืออะไร อธิบายง่ายๆ ก็คือสมมุติว่าคุณผู้ชมเล่นเกมแอคชั่นอยู่เกมหนึ่งแล้วพลาดตกเหวซะงั้นนะครับผม แล้วทีนี้ครับเราใช้วิธีกอกลับนะครับ เราจะย้อนมาในจุดที่เรากำลังเดินอยู่ก่อนที่เราจะตกเหวนะครับ ทีนี้ในเมื่อเราเจอเหวแล้วเราก็พลิกสถานการณ์ แก้ไขปัญหาว่าเราจะข้ามเหวได้อย่างไรอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่คือประโยชน์ของโหมดกรอย้อนกลับนะครับผม นี่ก็คือเป็นเกร็ดความรู้ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมโดยคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ คิดจะซื้อเกมของ Neo Geo Pocket Color เกมใดก็ตามบน Steam หรือ Nintendo Switch นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการเม้าท์มอยเกมตามใจฉันช่วงเกมย้อนอดีตกับเกม Rockman Battle and Fighters นะครับผม เสร็จแล้วทีนี้นะครับขอรีวิวหลังเล่นเลยนะครับผมสำหรับเกมนี้นะฮะ ส่วนตัวผมคิดว่า ให้อารมณ์เดียวกับเวลาไปเล่นใน arcade เลยครับผม แต่ว่าข้อเสียคือมันจะจอเล็กแค่นั้นแหละครับผม แต่ว่าส่วนตัวผมรับได้ครับ เพราะว่าส่วนตัวผมก็คุ้นเคยกับการเล่นเกมบอลมาก่อน ผมก็เลยไม่ซีเรียสครับก็เลยเล่นเอาสนุกไปละกันนะฮะ แต่ว่าข้อเสียที่ผมเจอนะครับก็คือเรื่องของ BGM ครับ ส่วนตัวผมคิดว่า BGM ที่เอามาเนี่ยนะครับบอกตรงๆเลยว่าเอามันน้อยมากอ่ะ คือใน 6 ฉากเนี่ยครับ BGM มันจะเป็นเพลงเดิมๆอยู่แค่ 2-3 เพลงเองครับผม มันไม่ใช่เพลงประจำบอสนั้นๆนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมเป็นแฟน Rockman ก็ลองซื้อมาเล่นกันได้นะครับผม แต่ส่วนตัวเอาจริงๆเนี่ย อย่างที่ผมให้คุณผู้ชมดูตอนต้นนะฮะ ผมมีตัวของ Arcade 2 ตัวเรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็ซื้อตัวนี้สะสมเอาไว้ด้วยนะครับผม โอเค ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับรายการเม้าท์มอยเกมตามใจฉัน ผิดพลาดประการใดๆไปก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ